สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พี่หนุ่ยพนิดาบุญเทพนะคะ จากโครงการอาสาสมัครลดยาสูบแล้วก็อุบัติเหตุในชุมชนนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโกมลคีมทองนะคะ ร่วมกับสสสนะคะ ที่จะทำงานในประเด็นเรื่องลดยาสูบแล้วก็อุบัติเหตุในชุมชนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับน้องๆทุกๆคนทุกๆกลุ่มนะคะ ที่ ผ่านการสัมภาษณ์เข้ามาร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ เดิมทีนะคะ เราวางไว้ว่าหลังจากที่มีการสัมภาษณ์แล้วก็ประกาศผลเสร็จแล้วเนี่ยจะเกิดเวทีพัฒนาศักยภาพครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้น เพื่อจะพาน้องๆเนี่ยมารู้จักกันมาทำความรู้จักกันมารู้จักโครงการมารู้จักพี่ๆมารู้จัก ประเด็นปัญหาหรือว่าเรื่องต่างๆของโครงการในครั้งนี้นะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะที่สังคมไทยกำลังเจอวิกฤตไวรัส Covid สิบเก้า นะคะก็ทำให้การจัดกิจกรรมต่างๆและการที่จะมีการทำกิจกรรมที่เอาคนมารวมกันมาใช้ชีวิตร่วมกัน สองสาม วันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะแล้วก็ เราตอนนี้เรายังประเมินไม่ได้นะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์มันจะรุนแรงขนาดไหนดังนั้นเนี่ยพี่ๆประชุมกันแล้วก็มีข้อสรุปร่วมกันว่า ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนเมษายนนะคะจะเป็นช่วงที่เราชะลอโครงการไปก่อนนะคะเพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่ว่าหลังจากนี้โดยที่พี่วางแผนไว้ก็คือว่าเดือนธันเดือนพฤษภาคมนะคะจะน่าจะสามารถจัดเวทีพัฒนาศักยภาพครั้งที่หนึ่งได้นะคะเวทีครั้งที่หนึ่งเนี่ยที่พี่จะจัดเนี่ยจะเป็นเวทีพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการพาน้องๆมารู้จักกันมาเรียนรู้สถานการณ์มาเรียนรู้ว่าเอ้ยสถานการณ์ปัญหาเรื่องยาสูบแล้วก็อุบัติเหตุในสังคมไทยตอนนี้เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วมันเป็นยังไงบ้างก็จะมีข้อมูลต่างๆที่เป็นทั้งเชิงสถิติทั้งทั้งเชิงมุมมองใหม่ๆเนี่ยมาร่วมแลกเปลี่ยนกับน้องๆนะคะรวมไปถึงครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีการพาน้องๆลุงชุมลงชุมชนนะคะเพื่อเพื่อศึกษาเรียนรู้เรื่องการทำงานร่วมกับชุมชนการลงชุมชนมันต้องทำยังไงมีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยสิ่งสำคัญมันคือ keyword สำคัญคือการทำงานร่วมกับชุมชนอย่างมีส่วนร่วมนะคะพอหลังจากเวทีครั้งที่หนึ่งจบลงไปแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยจะต้อง ลงเอาเครื่องมือที่ได้เรียนรู้เนี่ยค่ะลงกลับลงไปแล้วก็ไปเลือกชุมชนนะคะเลือกชุมชนที่ตัวเองสนใจที่จะลงไปเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านหรือว่าในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนอะไรต่างๆที่เราคิดว่า เอ๊ะเราอยากจะทำงานตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเวทีครั้งที่สองเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือเรื่องของเครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะรวมไปถึงการออกแบบโครงการยังไงให้มันตอบโจทย์ความต้องการหรือว่าเอ่อ สภาพปัญหาในพื้นที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มามาเรียนรู้เรื่องการออกแบบโครงการการวางเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยการออกแบบกิจกรรมให้ตอบโจทย์อะไรแบบนี้ค่ะก็ก็เป็นเวทีพัฒนาศักยภาพครั้งที่สองที่เราจะเอ่อมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะน่าจะเป็นในช่วงเดือนมิถุนาปลายปลายมิถุนาแล้วทีนี้ครั้งที่สามเนี่ยค่ะน้องจะต้องขึ้นมาในช่วง กรกฎาเดือนกรกฎาคมนะคะครั้งนั้นจะต้องขึ้นมาพร้อมกับโครงการนะคะโครงการที่เราออกแบบร่วมกันแล้วนะคะว่าเราจะทำอะไรใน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 โปรเจกต์ในครั้งนี้ในโครงการในครั้งนี้จะทำอะไรนะคะแล้วก็เอามา defend เอามานำเสนอกับพี่ๆนะคะแล้วก็รวมถึงครั้งที่สามเนี่ยเราจะให้เครื่องมือเรื่องการถอดบทเรียนนะคะถอดบทเรียนการทำงานสรุปบทเรียนการทำงานต้องทำยังไงเวลาเอ่อเวลาเราทำกิจกรรมแล้วเราควรมีการสรุปบทเรียนการทำงานอยู่เสมอๆนะคะเพื่อหาจุดอ่อนจุดแข็งข้อดีของเรานะคะที่จะปรับปรุงงานในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งสามเวทีที่จะที่เราจะ จัดให้กับน้องๆนะคะ หลังจากครบสามเวทีพร้อมกับตัวโครงการที่ได้แล้วเนี่ยค่ะเราจะมีการทำสัญญาโครงการนะคะเพื่อจะมีการอนุมัติงบประมาณให้น้องลงไปทำงานในพื้นที่จริงได้แล้วนะคะซึ่งระยะเวลาที่จะทำงานในพื้นที่จริงก็น่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหาไปถึงมกราปีหน้านะคะที่จะเป็นประมาณประมาณหกเดือนนะคะที่พวกเราจะ ได้ลงทำงานทดลองทำงานในพื้นที่จริงๆนะคะว่าจะเป็นอะไรบ้างจะเป็นยังไงบ้างสิ่งที่เราออกแบบกับการลงไปทำงานจริงมันมันสอดคล้องกันไหมมันทำได้จริงหรือเปล่าแต่แต่จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงมีนานะคะเราจะมาร่วมสรุปบทเรียนร่วมกันนะคะสิ่งที่เราลงไปทำมันจะไม่มีคุณค่าเลยถ้าเราไม่มีการสรุปบทเรียนแล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นอันนี้เป็นไทม์ไลน์นะคะแต่ว่านั่นแหละด้วยความที่สถานการณ์มันยังไม่ไม่แน่นอนนะคะก็ตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่วางไว้เป็นแผนที่กำหนดไว้แต่ว่าถึงเวลาก็คงจะประเมินสถานการณ์เป็นระยะนะคะระหว่างที่เราไม่สามารถที่จะมาเจอกันมาพบหน้ากันตามเวทีที่เรากำหนดได้เนี่ยพี่คิดว่าเราสามารถนะคะใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารร่วมกันได้นะคะซึ่งหลังจากนี้พี่ก็จะมีโจทย์ให้น้องๆเนี่ย ทำเป็นระยะนะคะแล้วก็เอามาสื่อสารผ่านผ่านเพจผ่านกลุ่มโดยโจทย์แรกเนี่ยครั้งนี้เนี่ยค่ะครั้งแรกเนี่ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยค่ะ ทำคลิปวิดีโอนะคะแนะนำกลุ่มหรือชมรมของตัวเองนะคะสั้นๆไม่เกินกลุ่มละสามนาทีนะคะ อยากจะทำแบบไหนจะออกแบบยังไงจะพาไปถ่ายทำที่ไหนพาลงไปดูว่าพวกเราทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดสามารถออกแบบเองได้เลยนะคะแต่ว่าโดยโจทย์มีอยู่ง่ายๆว่าทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักพวกรู้จักเรานะคะรู้จักกลุ่มของพวกเรารู้จักสิ่งที่เราทำให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็อัพขึ้นมาอัพเข้ามาในกลุ่มกลุ่มนี้ได้เลยนะคะที่ที่พวกเราใช้อยู่ตรงนี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะเอ่อหลังจากนี้เนี่ย จะมีพี่เลี้ยงนะคะที่พี่เลี้ยงประจำภูมิภาคนะก็จะลงไปอาจจะไม่ได้ลงไปนะแต่ว่าอาจจะประสานงานติดต่อกับพวกเราเพื่อติดตามหนุนเสริมคอยสนับสนุนพวกเราในการทำงานในพื้นที่นะคะคือโครงการในครั้งนี้เนี่ยนะคะ พี่อยากจะให้พวกเราคิดว่านี่คือการเรียนรู้ร่วมกันเป็นพี่น้องกันนะคะไม่ยืนอยู่ฐานะของ แหล่งทุนหรือว่าผู้รับทุนนะคะแต่ว่าเรากำลังสร้างพื้นที่เปิดพื้นที่การเรียนรู้ในในในพวกเรานะคะในกลุ่มของพวกเราเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีอะไรก็อยากจะให้พวกเราสื่อสารซักถามนะคะหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนหรือติดขัดตรงไหนเนี่ยก็สื่อสารมาได้ผ่านพี่เลี้ยงภูมิภาคหรือจะผ่านในกลุ่มนี้นะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย โครงการนี้นะคะมันจะไม่สำเร็จหรือว่ามันจะเกิดปัญหาเนี่ยก็ถือว่ามันขอให้มันเป็นบทเรียนของการทำงานนะคะคือมูลนิธิโกมลคีมทองเนี่ยอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าปัญหาเรื่องอุบัติเหตุหรือว่ายาสูบเนี่ยจะลดลงไปหรือจะหายไปนะคะแต่ว่าเราหวังว่าเราอยากจะเห็นพื้นที่การแลกเปลี่ยนพื้นที่การค้นหาตัวเองพื้นที่การสร้างสรรค์เส้นทางของตัวเองของคนหนุ่มสาวในยุคสมัยนี้ที่เป็นยุคสมัยของตัวเองนะคะในการที่จะ เอ่อเรียนรู้ในการที่จะสร้างเส้นทางของตัวเองนะคะตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นทีมทำงานเดียวกันนะคะเราลงเรือลำเดียวกันนะคะเรือที่มีชื่อว่าโกโกมล Young Volunteer นะคะก็หวังว่าหลังจากนี้หนึ่งปีเราจะสามารถ พายเรือลำนี้ให้ถึงฝั่งด้วยกันนะคะขอบคุณทุกๆคนมากค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อัปเดตข้อมูลต่างๆได้ที่ โกมล ดอท ยัง วอลันเทีย นะคะ